ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
เอ้ยลูกค้าก็ถามทุกมื้อ
สวนยาย
สวัสดีค่ะ นี่ยายสินสิพามาพบกับเกษตรอ้อยเนาะแอ้แงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทิพย์ทั่วแดน วันนี้ยายสินสิพามาเบิ่ง พ่อวัดเราเก็บบักถั่ว บักยาวไปขายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ ลูกค้าสั่งว่าซั่นป้าดโธ่ ป้าดเอามาโชว์ในเปียงมันหน่วยงามแท้ ลูกค้าสั่งว่าติมื้อนี้
ลูกค้าสั่งยามใดสิเก็บไป
ป้า ดเออ
มาขายมากินอยู่หั่นละนี่
ป้าดโธ่เนาะ มันหน่วยงามคักแท้เนาะยี่ ป้าดเอาเก็บไปส่งแขกมื้อนี้ ป้าดโธ่ หน่วยงามอีหลีเนาะ โอ้จักบาทน้อยอยู่มือเลยเนาะ
20 บาท
20 บาทดีมือ
20 บาท
ปฏิโท 20 บาทสดเซ่
ขายพี่ให้น้องกินไปกันละ
พวงนี่ไหมพี่น้อง ให้พี่น้องกินไปเสร็จแล้วนะเราว่ามันเป็นความสุขของเราเราว่า เฮ้ย มันก็สิเก็บมือนี้มือแรกนะคะนี่เราว่า มันตรงแล้วล่ะว่าสั่น เอ้ยคักแน่เนาะพี่น้องนี่ โอ้ย งามย่อยย่ำยางเลย กัน เออพี่น้องเอ้ย ดกเป็นตะนายเลย เราได้ปลูกเราเฮ็ดสมีเราก็มีความสุขของเราล่ะพี่น้อง เราว่า มันเป็นความสุขของเรา หน่วยงามอีหลีหน่วยยาวพร้อมเนาะมันนี่พี่น้อง ตอนซ่อน เก็บเอาหลายๆ แล้วก็สิไปเก็บบักถั่วแล้วก็สิไปเก็บบักแตงกวาเนาะค่ะเนาะ นี่บักแตง บักแตงก็เห็นหลาย มาเด้อ ไผสิสั่งบักถั่วก็สั่งมาเด้อ ขายถูกๆ ปลอดสารพิษ ถั่วไร้สารเนาะค่ะเนาะ เราเก็บมาทางนี้ก่อน โอ้ย สิเก็บซอยลาวก่อน มันงามแฮงเนาะพี่น้อง ปลูกเองกินเองเนาะค่ะเนาะ กินทุกอย่างที่เฮาปลูก ปลูกทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ข้างมันอย่างงามเลยค่ะพี่น้องพุ้น แอ๊ตเสรีมามื้อนั้นบ่ทันได้ใหญ่ มามื้อนี้ใหญ่คักแล้ว งาม พี่น้อง เราเก็บคราวเดียวเราก็ได้หลายแล้ว มันงามคัก อู้น เห็นแต่หลัง เสื้อแดงเก้งเฮงเข้าไปในกลางๆ พี่น้อง โอ้ 10 บาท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  โซนเซ่แล้วว่า โอ้ เราเก็บเข้าไปทางในพุ้นดอกพี่น้อง แหก มื้อนี้แหกหมาน มื้อนี้แหกหมานก่อนมื้อนี้เนาะ อีกสองสามมื้อเด้อ โอ้ ย่างคักเลยนี่ มื้อนี้แหกหมานมื้อนี้ ปลูกอยู่ใต้ฮ่มบกใหญ่นี่แหละค่ะพี่น้อง มันชุ่มชื่นดีเนาะ มีน้ำอยู่ทางเทิง บัดนี้มันก็เลยงาม หมากกะดกคัก โอ้ย พ่อวัดเราบ่เห็นนั่น คูนี่ หน่วยใหญ่ มื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ยายสินสิไปเก็บบักถั่วซอยพ่อวัดก่อนบัด ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ